โรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลอนุสรณ์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูมิวและคุณครูปุกกี้นะคะ วันนี้นะคะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปุ๊กกี้นะคะ วันนี้คุณครูปุ๊กกี้จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับการแต่งตัวในฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวนะคะก็จะมีอากาศที่เย็นค่ะ สำหรับพื้นที่ไหนนะคะที่อากาศเย็นมากๆนะคะ ก็จะมีหมอกค่ะ การแต่งตัวในฤดูหนาวนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เราก็สามารถใส่เสื้อกันหนาวค่ะ หรือว่าใส่หมวกแล้วก็ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้านะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นค่ะ แล้วยังมีวิธีอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น การอาบน้ำอุ่น หรือว่าการออกกำลังกายค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมทาครีมบำรุงผิวกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวของเรานั้นแห้งค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูหนาวกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ สอง หมวกใช่ไหมคะ สาม ผ้าพันคอค่ะ สี่ ถุงมือนะคะ ห้า ถุงเท้าค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆบอกการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะสำหรับใครที่มีเสื้อกันหนาวให้เด็กๆแต่งกายและถ่ายรูป ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ